สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในโปรแกรม JOSWMS โปรแกรมบริหารคลังสินค้าที่ทำให้คลังสินค้าของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเบิกสินค้าจากโปรแกรมบริหารคลังสินค้า ดูที่เมนูด้านซ้ายมือ เลือกเมนูเบิกสินค้า เลือกรายการใบสั่งขาย จากนั้นกดสร้างใบเบิกสินค้า ใส่รายละเอียดของใบสั่งขายให้ครบถ้วน ใต้ส่วนที่หนึ่งจะมีปุ่มคำว่าสินค้า ให้กดปุ่มนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มสินค้า เลือกรายการสินค้าที่เราต้องการเบิก ระบบจะค้นหารายการสินค้า แล้วเลือกสินค้าที่เบิกตาม FIFO FIFO หากไม่ต้องการเบิกด้วยระบบ ให้คลิกเลือก Manual Lot หรือ Manual Expire ในตัวอย่างจะใช้เป็น Manual Lot แล้วเลือกล็อตที่ต้องการ จากนั้นกดเพิ่ม ดูที่เมนูใบเบิกด้านซ้ายมืออีกครั้ง เลือกรายการใบเบิก กดสร้างใบเบิก เลือก Single Picking สำหรับการเบิกสินค้าตามออเดอร์ ด้านหลังของแต่ละรายการจะมีปุ่มคำว่า Detail สามารถเปิดเพื่อดูรายละเอียดข้างในได้ เมื่อเลือกออเดอร์ที่ต้องการแล้ว กดเพิ่ม ใบเบิกก็จะถูกสร้างสำเร็จ และรอให้พนักงานเบิกใบเบิกสินค้านั้นออกมา